สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด็ดลิเวอร์พูลประจำวันเหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของเราที่มีหลายท่านก็อยากจะเห็นเขาอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปแต่ดูเหมือนว่าในมุมมองของเจ้าตัวเองนั้นเขาจะมองไปในทิศทางตรงกันข้าม นั่นก็คือในรายของทางฮาร์วีย์ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเองหลังจากตัวของเขาเองมีการออกมาประกาศต่อหน้าสาธารณะไปแล้วในหลายโอกาสด้วยกันว่าเขาอาจจะมีความจำเป็นจะต้องย้ายไปหาต้นสังกัดใหม่เพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอหลังจากโอกาสที่เขาจะสามารถสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงภายในทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นน่าจะเป็นไปได้ยากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทีมของเราก็มีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามามากมายหลายคนในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้อีกด้วย ก่อนหน้านี้ทีมที่มีการติดต่อเข้ามาทาบทามขอซื้อตัวเขาแล้วก็คือในรายของทางอาร์เบ ไลป์ซิกสโมสรชื่อดังจากศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันที่ซึ่งพวกเขาอยากจะได้ตัวของทางเอนเลียเข้าไปเป็นตัวตายตัวแทนของทางชาบี้ซิมมอนที่กำลังตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายไปสู่ทางสโมสรสิงโตเต้นครามเชลซีต่อไปตามลำดับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีรายงานข่าวเพิ่มเติมออกมาคราวนี้ก็มีการระบุว่าทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์เองก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของทางเอลเลียตด้วยเหมือนกันหลังจากทางโทมัสแฟรงก์กุนซือคนใหม่ของพวกเขาเชื่อมั่นว่านี่จะเป็นนักเตะที่สามารถจะฉายแสงขึ้นมาได้อย่างเต็มที่หากเขาย้ายสลับขั้วไปอยู่ที่กรุงลอนดอน แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางพอลจอยซ์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังซึ่งก็เป็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจ้าของฉายาพ่อจอยซ์ของเรานั่นเองที่ปัจจุบันเขาก็ทำงานให้กับทาง The Times สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้เป้าเลยว่าหลังจากที่มันมีการพูดคุยกันในเบื้องต้นไปแล้วระหว่างทางท็อตแนมฮอสเปอร์กับตัวของทางเอนเลียตเองพวกเขาก็มีความคิดเห็นร่วมกันว่าแนวทางอาจจะไม่ค่อยตรงกันจึงทำให้ทีมแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลล่าสุดนั้นยอมถอนตัวออกไปจากดีลนี้ในที่สุด ท็อตแนมฮอสเปอร์ตัดสินใจที่จะไม่ไล่ล่าตัวของทางฮาร์วีย์ เอลเลียตต่อหลังจากการพูดคุยในเบื้องต้นกับตัวของทางมิดฟิลด์รายนี้ไปแล้วจอยซ์ระบุก่อนที่ทาง Anfield Edition สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะจะหยิบฉวยมารายงานต่อในหน้า X อย่างเป็นทางการของพวกเขา เมื่อพูดถึงอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่มีโอกาสเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในอนาคตอันใกล้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะตัดสลับกลับมาดูเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันบ้างดีกว่า ว่าคนที่เรียกได้ว่ามีข่าวหนาหูกับทีมของเรามากที่สุดณช่วงเวลานี้ ก็คงจะไม่มีใครเกินไปกว่าตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงตัวเก่งของทางสโมสรสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคืบหน้าในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา ที่แม้ว่าทางอิซัคจะมีการกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกับสโมสรต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทางเอ็ดดี้ฮาวกุนซือใหญ่ของพวกเขาก็มีการสั่งการลงมาอย่างเด็ดขาดเลยว่า ห้ามไม่ให้ตัวของทางอิซัคเข้าร่วมกับกิจกรรมทุกอย่างของสโมสร ไล่เลียงมาตั้งแต่ที่ห้ามเขาทำการฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีม และการจะเดินทางมาที่สนามซ้อมได้นั้น ก็ต้องรอให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเดินทางกลับออกไปเสียก่อน ห้ามไม่ให้เขาเข้ามาร่วมรับประทานอาหารในปาร์ตี้ที่มีบรรดาครอบครัวของนักเตะทั้งหมดมาร่วมงานดังกล่าว จะมีก็เพียงแค่ทางอิซัคคนเดียวที่ห้ามไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวใดๆ แถมล่าสุดมันเลยเถิดไปถึงขั้นที่ห้ามให้ตัวของอิซัคเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเกมการแข่งขันนัดส่งท้ายในช่วงปรีซีซั่นของพวกเขากับทางเอสปันยอลและแอตเลติโกมาดริดตามลำดับ รวมไปถึงเกมนัดเปิดฤดูกาลใหม่กับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกอีกด้วย จากเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นคำสั่งของทางฝั่งของนิวคาสเซิลเองที่มีการสั่งการลงมาเช่นนั้น แต่มันก็มีสื่อของทางฝั่งนิวคาสเซิลอีกเช่นเดียวกัน ที่ดำเนินการโดยแฟนบอลของพวกเขาอย่างทาง Mouth of the Toon ที่มีการออกมาโพสต์ใส่ร้ายป้ายสีตัวของทางอิซัคอย่างชัดแจ้งเลยว่า มันคือตัวของทางนักเตะเองต่างหากที่ปฏิเสธจะเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขา ซึ่งนั่นแตกต่างจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอย่างสิ้นเชิง ความจริงก็คือมันคือตัวของทางอิซัคนะที่ปฏิเสธการฝึกซ้อมร่วมกับทีม Mouth of the Toon ระบุ มันไม่ใช่ฮาวเป็นคนสั่งให้เขาแยกตัวออกไป แต่มันคือตัวของทางอิซัคเองต่างหากที่แยกตัวของเขาออกไป มันเป็นพฤติกรรมที่น่าอับอายจากนักเตะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่รักของแฟนๆนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมรดกที่เคยงดงามได้ถูกทำลายลงไปแล้วอย่างถาวร เขากลายมาเป็นคนที่ทรยศทั้งสโมสรและทรยศแฟนบอลด้วย จากฮีโร่ได้กลายมาเป็นซีโร่ไปแล้ว คำกล่าวหาดังกล่าวข้างต้นของทาง Mouth of the Toon นั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงทีเดียว และมันก็เป็นการสร้าง fake news ให้เกิดความเกลียดชังในตัวของทางนักเตะเกินกว่าความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของทางแฟนบอลสโมสรและรวมถึงตัวของทางอิซัคนั้น ไม่สามารถจะหาทางย้อนกลับไปสู่จุดเดิมได้อีกแล้วนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็ดูเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคที่ในตอนนี้เจอแฟนบอลของทีมนิวคาสเซิลเองโจมตีเขาอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสื่อสังคมออนไลน์กันไปแล้ว เราจะขยับกลับมาดูทางฝั่งของตัวนักเตะกันบ้างดีกว่าว่า เขาจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปนับจากนี้ หลังจากก่อนหน้านี้ในเบื้องต้นเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า ตัวของทางอิซัคมีการเข้าไปบอกทางผู้บริหารของสโมสร ให้รับทราบถึงเจตนารมณ์ของเขาที่ค่อนข้างจะมีความชัดเจนเลยว่า ไม่ต้องการที่จะลงเล่นในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คต่อไป และยังมีการแจ้งไปอีกด้วยว่า ทีมเดียวที่เขาจะยอมย้ายไปเล่นให้ ก็คือทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรา แถมล่าสุดในสัปดาห์นี้ทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็ยังคงมีความพยายามในการจะประนีประนอมด้วยการยื่นข้อเสนอขอต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของทางนักเตะรับเอาไว้พิจารณา โดยยินดีที่จะจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวน สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์อย่างที่ตัวของทางอิซัคเคยมีการเรียกร้องในช่วงก่อนหน้านี้ แต่แม้กระนั้นปัจจุบันสถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ตัวของทางอิซัคได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวข้างต้นกลับไปแบบไม่มีเยื่อใยและเขาก็ยินดีที่จะไปรับค่าเหนื่อยน้อยกว่ากับทางลิเวอร์พูลที่สนนราคาเพียงแค่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น เรียกได้ว่าในตอนนี้ใจของนักเตะไม่ได้อยู่ที่เซนต์เจมส์ปาร์คอีกแล้ว แถมมันก็ยังมีรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติมข่าวนี้มาจากทางมาร์คดักลาสนักข่าวคนดังของทางไอเปเปอร์ที่มีการชี้ชัดออกมาเลยว่าแผนการณปัจจุบันของตัวอิซัคพร้อมด้วยทางเอเย่นส่วนตัวของเขาก็คือการจะผลักดันการย้ายทีมครั้งนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีการแบบไหนก็ตามทีหลังจากในตอนนี้เขาไม่รู้สึกเป็นที่รักภายในสโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกแล้ว ทางฝั่งตัวแทนของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคมีแผนการที่จะกดดันสถานการณ์การย้ายทีมของเขากับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะ ดักลาสโพสต์เอาไว้ในหน้า X ส่วนตัวของเขา นั่นอาจจะทำให้สโมสรต้องยอมอ่อนข้อในท้ายที่สุด ขณะที่เจ้าตัวเองต้องการย้ายออกจากทีมและมุ่งเป้าไปยังการย้ายไปร่วมทีมที่แอนฟิลด์ ตรงนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเมื่อฝั่งสโมสรเล่นแรงใส่ตัวของทางนักเตะตัวเขาเองก็มีการตอบโต้ออกไปในความรุนแรงในระดับที่เรียกได้ว่าทัดเทียมกันนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยเพราะอย่างที่เรารับทราบกันดีอยู่แล้วว่าหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญที่ทางนิวคาสเซิลยังคงไม่ยอมปล่อยตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคมาให้กับทางลิเวอร์พูลของเราณปัจจุบันเป็นเพราะการที่พวกเขายังไม่สามารถที่จะหาตัวตายตัวแทนในตำแหน่งนี้เข้ามาได้ ก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามในการดำเนินการทาบทามตัวของทางเบนจามินเซสโกมาจากทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็ประสบความล้มเหลวไปหรือแม้กระทั่งดีลก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเรียนดีและชูอัลเปรโดก็พลาดท่าเสียทีให้กับทางสิงโตเนื้อครามเชลซีวิกเตอร์เยอเคเลสก็ถูกทางปืนใหญ่อาร์เซนอลปาดหน้าเค้กคว้าชิ้นปลามันไปครองแต่สถานการณ์ณปัจจุบันทางนิวคาสเซิลเองก็ยังมีการออกไล่ล่าตัวศูนย์หน้าคนใหม่อย่างต่อเนื่อง ในตอนนี้พวกเขาก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับทางนิโคลัสแจ็กสันของทางเชลซี โยอันเน่วิซ่าจากทางเบรนท์ฟอร์ดและรวมไปถึงในรายของทางซามูจากทาง เอฟ ซี ปอร์โตอีกด้วย ทว่าล่าสุดก็มีรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติมจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะว่าอีกหนึ่งคนที่ทางนิวคาสเซิลอยากจะได้ตัวไปเสริมทัพณช่วงเวลานี้ก็คือในรายของทางโอลลี่วัตกินส์ดาวยิงตัวเก่งของทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า ก่อนหน้านี้วัตกินส์ก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่หลังจากที่ทีมของทางรูเบนอาโมริมกำลังจะได้ตัวทางเซสโก้ไปแล้ว ก็ทำให้พวกเขาถอนความสนใจในตัวนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ไป จึงจะเป็นการเปิดโอกาสทองให้กับทางนิวคาสเซิลแทรกตัวเข้ามาแทนที่ แน่นอนว่าการคว้าตัววัตกินนั้นอาจจะไม่ใช่การลงทุนในระยะยาว เพราะปัจจุบันเขาเองก็มีอายุอานาม ยี่สิบเก้า ปีแล้ว แต่ข้อดีของการคว้าตัวนักเตะรายนี้ก็คือ เขาเป็นนักเตะที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าสามารถจะทำผลงานได้อย่างสุดยอดในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกและเป็นคนที่สามารถเข้ามาแล้วใช้งานได้แบบทันทีทันใด นั่นจึงทำให้ตัวของฮาวเองมองว่าเขาจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสม และณปัจจุบันก็มีการดำเนินการทาบทามตัวของทางนักเตะกับทางแอสตันวิลล่าไปแล้วอีกด้วย ซึ่งจากการดำเนินการทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ของทางฝั่งนิวคาสเซิลเราก็จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นการเตรียมความพร้อมกับชีวิตที่จะไม่มีทางอเล็กซานเดอร์อีซัคอยู่กับพวกเขาต่อไปอีกแล้วสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้นั่นเอง เมื่อพูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับตำแหน่งแนวรุกของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับถอยลงมาดูในตำแหน่งปากหลังตัวกลางกันบ้างดีกว่า มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ และคนหนึ่งที่มีกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเรามากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ หลังจากสถานการณ์ณปัจจุบันนั้นเจ้าตัวเองก็เหลือสัญญาผูกมัดกับทางต้นสังกัดของเขาอีกแค่เพียงไม่ถึง สิบสอง เดือนแล้ว และจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบหก จนกระทั่งถึงตอนนี้ตัวของทางเกฮีเองก็ยังคงตอบปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางคริสตัลพาเลซออกไปทำให้ทางคริสตัลพาเลซถูกกดดันให้จำเป็นจะต้องเร่งขายเขาออกมาในช่วงตอนนี้เลย หรือไม่ก็จะสุ่มเสี่ยงต่อการเสียเขาไปแบบไม่ได้อะไรเลย หากปล่อยไปถึงตอนที่ตัวของทางนักเตะหมดสัญญาในปีหน้า ล่าสุดมันมีรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมาจากทางพอลจอยซ์อีกเช่นเดียวกัน เมื่อเขามีการระบุชัดลงมาเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งดีลที่เราจำเป็นจะต้องจับตาดูสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิด และหากทางพาเลซยังคงดื้อแพ่งในการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ดีลนี้ก็คงไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ และลิเวอร์พูลก็มีการตั้งเงื่อนไขเอาไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเราจะยอมดีลด้วยก็ต่อเมื่อพวกเขามีการลดตัวเลขค่าตัวลงมาอย่างมีนัยสำคัญ หาไม่แล้วสโมสรของเราจะไปรอเซ็นสัญญากับเขาในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นแทน มาร์คเกฮีย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นสถานการณ์ที่ควรค่าแก่การจับตามองนะ จอยซ์ระบุ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าค่าตัวที่ทางคริสตัลพาเลซได้ตั้งเอาไว้นั้นมันจะอยู่ที่ตัวเลขเท่าใดกัน ซึ่งในขณะนี้ทางลิเวอร์พูลมองว่าการประเมินมูลค่าของทางนักเตะรายนี้มันไม่ได้สูงถึงระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์อย่างที่อีกฝ่ายต้องการ ดังนั้นมันจึงจำเป็นที่จะต้องมีการพิจารณาลดค่าตัวของเขาลงมาอย่างมีนัยสำคัญและสมเหตุสมผล หากจะให้การดำเนินการย้ายทีมของตัวดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของจอยซ์ก็แสดงให้เห็นถึงจุดยืนของทางสโมสรเราที่ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วไม่ใช่แค่เพียงทางลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นที่มีความคิดเห็นแบบนี้ แม้แต่ทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเชลซีที่ก็แสดงความสนใจในตัวของทางนักเตะอยู่ด้วย ก็ยืนยันออกมาเลยว่า พวกเขาจะไม่จ่ายเงินตามจำนวนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แถมยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราก็ยังกุมความได้เปรียบกับการที่ตัวของทางเกฮีก็มีการประกาศชัดเลยว่าเขาต้องการที่จะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์นั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้คือยังคงเกาะติดเกี่ยวกับสถานการณ์โอกาสการได้ตัวทางมาร์คเกฮีของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราอีกเช่นเดียวกัน แต่เราจะมาดูกันดีกว่าว่าทางโอลิเวอร์กลาสเนอร์นายใหญ่คนปัจจุบันของทางคริสตัลพาเลซนั้นจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เมื่อนักข่าวก็เอาไมค์ไปจ่อปากถามเขาแบบตรงไปตรงมาเลยว่าสรุปแล้วอนาคตของทางเกฮีจะออกหน้าไหนและอย่างไรกัน มาร์กกับผมเรามีชะตาเดียวกันนะกลาสเนอร์กล่าว ผมคงไปพูดแทนอะไรเขาไม่ได้ คุณต้องไปสอบถามกับตัวของทางมาร์กเอง เพราะสุดท้ายแล้วการตัดสินใจมันจะขึ้นอยู่กับตัวของทางนักเตะเสมอนั่นแหละ มาร์กจะเป็นคนเลือกอนาคตของเขาเองนะ แน่นอนว่าเราทุกคนต่างก็อยากจะเห็นมาร์กต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่การตัดสินใจมันจะขึ้นอยู่กับตัวของเขาเพียงแค่คนเดียว ทุกคนอยากจะเก็บขุมกำลังชุดนี้เอาไว้ด้วยกัน เพราะเราสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมขึ้นมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคริสตัลพาเลซเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากเพียงใดในอดีต แล้วเราก็ไม่มีทางรู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในตลาดซื้อขายนักเตะที่บางครั้งมันก็บ้าคลั่งแบบนี้แหละ เมื่อปีที่แล้วเราสูญเสียผู้เล่นคนสำคัญในห้องแต่งตัวของเราออกไปถึง สิบ คนเลยนะ และเราได้กลับมาเพียงแค่ เจ็ด คน มันหมายความว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องแต่งตัวของเราได้สูญหายไป ปีนี้เรามีนักเตะที่ถูกยืมตัวออกไป สอง คน และเราก็ได้ สอง คนกลับเข้ามาใหม่ นั่นหมายความว่าบรรยากาศและสปิริตของเราในตอนนี้ยังคงดีเยี่ยมอยู่ ทุกคนรู้ดีว่าเราต้องการเล่นกันอย่างไร เพราะบรรดานักเตะเหล่านี้ก็ลงเล่นร่วมกันมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้ว หลังจากฟังบทสัมภาษณ์เต็มๆของทางโอลิเวอร์ กลาสเนอร์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงเกาะติดอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่จะขยับมาดูการแข่งขันในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่รอเราอยู่ในคืนวันพรุ่งนี้กันบ้าง เพราะเพื่อนๆก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลของเรากำลังจะเดินทางไปลงเล่นที่สนามเวมบลีย์ในการเผชิญหน้ากับทางคริสตัลพาเลซเพื่อลุ้นแชมป์รายการแรกในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ นั่นจึงทำให้นักข่าวก็ไม่ลืมที่จะเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางกราสเนอร์ด้วยถึงความมั่นใจของเขาในการเผชิญหน้ากับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตในฐานะแชมป์เก่าของศึก เอฟ เอ คัพมาปะทะกับแชมป์เก่าของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นก่อน ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยนะ กราสเนอร์กล่าว ช่วงปิดฤดูกาลผมอยู่ที่บ้านของผม และผมก็มักจะใช้เวลาในการทบทวนตัวเอง แน่นอนว่ามันมีการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกัน และมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่อยู่เสมอ แต่ในสัปดาห์นี้ผมรู้สึกได้เลยว่าตัวของผมเองกลับเข้าสู่โหมดการแข่งขันอีกครั้ง ผมตั้งตารอเกมนี้อยู่ นี่คือเกมที่ สาม แล้วที่เรามีโอกาสมาลงเล่นที่สนามเวมบลีย์แบบเต็มความจุ และเริ่มต้นด้วยการเจอกับทางแอสตันวิลล่าในเกมแรก ต่อเนื่องด้วยกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ และคราวนี้ก็มาถึงคิวของทางลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมระดับท็อปของประเทศนี้ แน่นอนว่ามันย่อมจะดีกว่าการลงเล่นเกมอุ่นเครื่อง เพราะนี่มันเดิมพันด้วยการคว้าถ้วยแชมป์เลยนะ และเราก็ยังมีโอกาสมาฟาดแข้งกับทีมระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกด้วย เราอยากแสดงให้เห็นถึงตัวตนของเราเองอีกครั้ง อยากแสดงให้เห็นว่าเราเล่นกันอย่างไร และสามารถแข่งขันกันได้กับทุกทีม ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราฝึกซ้อมกันมาตลอดช่วง สอง หรือ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา นักเตะยังคงมอบความมั่นใจให้กับผมอีกครั้ง ผมเลยคิดว่าในเกมล่าสุดที่เราเจอกับลิเวอร์พูลเราได้เห็นกันมาแล้วว่ารูปเกมจะเป็นอย่างไร ดังนั้นผมจึงตั้งตารอเกมนี้ในแง่มุมที่ดีที่สุด สำหรับผมแล้วทุกครั้งที่คุณมาลงเล่นในเกมที่มีเดิมพันถ้วยแชมป์แบบนี้ คุณย่อมต้องการชัยชนะอยู่เสมอนะ ซึ่งผมพูดถึงเรื่องนี้บ่อยครั้งมาก บางครั้งผมก็รู้สึกได้เลยว่าเมื่อเราพูดถึงการแข่งขันในศึกคาราบาวครับ เรามาลงเล่นเพื่อคว้าแชมป์และทุกคนอาจจะบอกว่ามันเป็นแค่แชมป์คาราบาวครับ แต่แน่นอนว่าแม้แต่ตอนฝึกซ้อมถ้าเกมการแข่งขันกัน ทุกคนก็หวังจะชนะด้วยกันทั้งนั้น มันคือแนวความคิดของผู้ชนะนะ ดังนั้นในเกมนี้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์แบบนี้ เราเองก็มองเรื่องนั้นไม่ได้แตกต่างกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ เมื่อฟังความคิดเห็นของกุนซือฝั่งตรงกันข้ามกันไปแล้ว เราจะกลับมาดูความคิดเห็นของทางอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนของเราเองกันบ้างดีกว่า เพราะในขณะที่ทางโอลิเวอร์กลาสเนอร์ให้ความสำคัญกับการคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์แต่ทางสล็อตดูเหมือนว่าเขาจะมองการไกลไปมากกว่านั้นแล้ว และเจ้าตัวก็ประกาศกร้าวเลยว่าเป้าหมายของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ คือการต้องการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้อีกหนึ่งสมัยนั่นเอง ถ้าคุณได้แชมป์มาเมื่อฤดูกาลก่อน มันก็เป็นเรื่องปกตินะ ที่คุณจะถูกยกให้เป็นตัวเต็งหนึ่งสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลถัดไป สล็อตกล่าว หลายคนพูดถึงตัวเงินที่เรามีการลงทุนไป แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องปกตินะ หากคุณจะพูดถึงแต่เรื่องของรายจ่าย โดยไม่พูดถึงเรื่องรายได้ที่เข้ามา เพราะหากนำสองส่วนนี้มาหักลบกลบหนี้กันแล้ว ในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมานั้น เราไม่ได้ใช้เงินมากกว่าบรรดาสโมสรระดับท็อปอื่นๆเลย แต่มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เรายังคงเป็นหนึ่งในทีมเต็ง เพราะเราเป็นแชมป์จากการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว แถมเราจะมีการเสริมผู้เล่นดีๆเข้ามามากมายอีกหลายคน เช่นเดียวกันกับสโมสรอื่นๆ ที่เขาทำไม่ได้แตกต่างกับเรา นี่คือการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ลีกนี้เป็นลีกที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่ง ผมคิดว่ามันมีเพียงแค่ครั้งเดียวในช่วง สอง สาม สี่ ห้า หรืออาจจะ หก ปีที่ผ่านมาที่ทีมแชมป์ไม่ได้มีการใช้เงินก้อนโตในการเสริมทัพ และนั่นก็คือลิเวอร์พูลในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วยังไงล่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ